อ๋อครับผมก็ จริงๆอ่ะตัวตัวผมไม่ได้ไป
อืม
ใช่ตัวผมไม่ได้ไปแต่ว่าน้องเขาไปเพราะว่าผมก็ติดถ่ายละครมั้งครับผมแล้วน้องเขาว่างเขาก็เลยไปทำบุญแล้วก็แล้วก็ได้เขียนชื่อผมลงไปเท่านั้นเอง
อ๋อ
เราเขียนเผื่อเราอย่างเงี้ย
แต่
เขียนเผื่อใช่ครับ
เขาได้บอกก่อนไหมครับว่าจะเขียนเพื่อเราหรือว่า
แต่
บอกบอกครับบอก
ทำบุญอย่างนี้ทุกครั้ง
บอกครับก็
เหมือนเป็นการทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน
เออ
<laughs> ผมก็ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะเออเวลาคนทำบุญกันแล้วก็นึกถึงกันมันก็อะไรเป็นอะไรที่น่าจะเป็นอะไรที่ดีอ่ะ
อ่าฮะ
เราต้องแปะคู่กันด้วยเนาะข้าง
ไม่ได้เป็นคนแปะเองมั้งรู้สึกว่าจะมีคนมาแปะให้
ที่ที่มีตรงนั้นมาเออเห็นแล้วตกใจไหมแบบเออ
อ๋อไม่ไม่ไม่ตกใจครับไม่ตกใจก็ ธรรมดาผมว่ามันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรนี่
ปกติก็ทำบุญคู่กันบ่อยๆอย่างเงี้ย
เราไปทำบุญเราแปะเราเขียนชื่อให้เขาบ้างไหมคะอย่างนี้
ใช่ครับ
เราไปทำบุญเราเขียนชื่อชื่อให้เขาแบบนี้หรือเปล่าคะ
ก็ ก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าไปก็จะคิดถึงกันตลอด
เคย แต่
เรียกว่าเรียกว่าก็หมั่นหมั่นชวนกันไปทำบุญบ่อยๆใช่ไหมครับ
อ่า
ครับผม <laughs> ก็ก็ถ้ามีเวลาก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปฮะ
อย่างทำบุญลงศพนี่ไม่ไม่ได้ไปด้วยกันแต่ไปดูหนังด้วยกัน
เอาไปดูหนังครับผมครับครับ
ๆไปกินข้าวด้วย
กินข้าวด้วยใช่ครับเมื่อวานก็หลังจากถ่ายละครเสร็จ
เพราะแต่ อ๋อแต่ในโรงหนังคนบอกว่า คนข้างๆบอกว่าสวีทไปเปล่าอะไรอย่างนี้
สวีทอะไรโรงหนังที่นั่นมันเป็นโซฟา
เออ
แยกครับผมมันไม่ได้สวีทอะไร
คนข้างๆเขาบอกเออดูเป็นดูมันเหมือนมาดูหนังรักอะไรอย่างนี้
หนังผีหนังผี หนังผีครับ
เหมือนช่วงนี้ตัวติดกันเนาะกินคงกินข้าวด้วยกันตลอดเวลา
ก็สนิทกันครับ
เออไม่หมายถึงตัวติดกัน
<laughs>
เออ
มากขึ้นไหมก็ก็เหมือนเดิมครับมันเป็นแบบนี้มานานแล้ว
อ่าเป็นแฟนใช่ไหมคะอันนี้คือเป็นมานานแล้วคือเป็นแฟนเนาะ
มันดูเหมือนว่าเราเริ่มเปิด
ไม่ได้เปิดตัว ไม่ได้ปิดบังก็แต่ก็ ให้ทุกคนคิดเอาเองดีกว่าว่าว่ามันคืออะไร
อ่าเรียก
ผมผมไม่อยากผมไม่อยากบอกผมไม่อยากบอกอยากให้ทุกคนคิดกันเอง
งั้นพวกพี่คิดว่าเป็นแฟนแล้วกัน
อ่ะแล้วแต่พี่ครับแล้วแต่พี่
เออ อ่า
ถามผู้หญิงกันว่าเขาให้พูดหรือเปล่า
ก็แล้วแต่พี่ผมไม่ได้บอกเองไงก็แล้วแต่ทุกคนคิดเอง
ใครคิด
มันยัง
ครับผม
ยังไงก็คืออย่างนั้นใช่ไหม
ติดอะไรคะทำไมถึงแบบไม่เรียกว่าแฟนต่อหน้าคนอื่น
ไม่ติดอาจจะเป็นเหตุผลส่วนตัวของผมและก็ของเราทั้งคู่เอง
เคยเคยเคยถามกับคิมไหมคะว่าเราจะเป็นอะไรกันดีเนาะ
ไม่เคยถาม
เพราะเรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเราสองคนเป็นอะไรกัน
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
อ่าคือกลัว
ไม่ต้องหากันแบบไหน
กลัวคนรอบข้างมองแล้วกดดันไปด้วยไหมแบบกดดันคู่เราไปด้วยสมมติถ้าเกิดเราเดินด้วยกันหรือแบบมองบอกว่าเป็นแฟนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ ผมไม่รู้สิผมทำตัวแบบนี้มานานแล้วอ่ะแล้วก็ไม่รู้จะบอกยังไงแล้วครับ
เหมือนเราไม่อยาก
ก็อยากให้ทุกคนแบบ รู้เอาเองคิดเอาเองดีกว่า
เหมือนเราไม่อยากให้คำนี้มาผูกมัดเราอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อ่าก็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 ด้วยฮะ
ไม่เกี่ยวกับว่าโดนห้ามโดนอะไรงี้ใช่ไหมคะว่าแบบ
กลัวเสียงวิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าหมาก
ไม่ได้โดนไม่ได้โดนไม่ได้โดนครับ
ห้ามเปิดตัวอะไรเงี้ย อือหือ
อืมมีไป
กลัวเสียงวิพากษ์วิจารณ์อะไรแบบนี้หรือเปล่าถึงแบบเออหมากไม่อยากพูดเองอะไรเงี้ย
วิพากษ์วิจารณ์จริงๆก็ต้องยอมรับเนาะเราอยู่ตรงนี้มันก็เอ่อที่ผ่านมาผมก็ได้รับคำชมได้รับคำวิจารณ์คำด่าหรือคำอะไรต่างๆนานาผมว่า
อ่า
สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ขึ้นเอ่อขึ้นอยู่กับตัวเรามากกว่าว่าเราคิดยังไงเราจะปฏิบัติตัวยังไงมันแล้วแต่เรามากกว่า
แล้วอย่างนี้เราจะมีโอกาสใช้คำว่าแฟนกับคิมจริง ๆ หรือเปล่าจากปากของหมาก
ก็ถ้าถามถึงตอนนี้ก็ผมยังไม่อยากใช้คำ พูดออกจากปากผมเองอยากให้ทุกคนคิดเอาเองดีกว่า
คบกันนานยังคะหมากจำไม่
ช่วงนี้
ฮะ
ได้เลยจำไม่ได้
หาคำใหม่
เออก็
คุยกันนานยัง
ไหมลองบัญญัติคำ
เออ
เออเออ
ใหม่ไหมบัญญัติคำใหม่แทนคำว่าแฟนอะไรเงี้ย
เออที่แบบ
เป็น
เออ
เป็นอะไรอ่ะ
เป็นอะไรดีเออ
สาวคนสนิท
<laughs> ก็เป็นนั่นแหละครับคนสนิทนั่นแหละ
เออ
คนสนิทเกินเพื่อนอะไรอย่างงี้ได้ไหม
เออ
คิดเอาเองครับ
เออช่วงนี้จะมีแบบว่า plan ไปควงกันไปไหนบ่อยๆไหมครับแบบว่าไปเที่ยวไหนอะไรเงี้ยมี
ก็
plan กันไหม
ก็กำลังนัดนัดกันอยู่ก็แต่ไม่ใช่สองคนก็ก็ก็ชวนเอ่อเพื่อนเพื่อนในกลุ่ม
เหมือนเหมือนว่าช่วง
อยู่
ต่างประเทศเหรอครับ
นี้เรามีเวลาให้กันมาก มากเป็นพิเศษ
ก็อย่างที่บอกครับก็ถ่ายละครด้วยกันก็เจอกันทุกอาทิตย์อืม
หมากคะมันเริ่มสนิทกันมานานแค่ไหนแล้วอะไรเงี้ย ที่แบบเปลี่ยนมาสนะสถานะอีกขั้นหนึ่งเงี้ย
<laughs> มัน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 ก็
ดีกว่ามั้ย
สนิทกันมานานแล้วอ่ะ
อืม
มันก็เกินคำว่าสนิท มันก็เป็นอะไรที่รู้ใจกันแล้วกันอ่า
เอ
เออ
อเป็นคนรู้ใจกันอย่างนี้
อ่าครับ
แล้วที่จะไปเที่ยวนี่คือไปเที่ยวที่ไหนยังไงฮะที่วางไว้
ก็ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้เอ่อเจาะจงครับแต่ก็กำลังนัดนัดกันอยู่
แพลนที่ไหนบ้างครับ
ยังยังไม่รู้เลย
ต่างประเทศเหมือนเดิม
อาจจะใช่แต่เอาเอาเวลาในประเทศให้ได้ก่อนดีกว่าตอนนี้เออ
อืมอ่ะ
มา
ไปไหนมาไหนนี่แบบไม่มีสนิทเกินลูบหัวจับมือแบบคนอื่นเห็นหรืออะไรอย่างงี้หมากระวังตัวมากแค่ไหน
ขอ
เอ่อผม ก็อย่างที่บอกนะครับผม ทำอะไร ผมก็ขึ้นอยู่กับตัวผมมากกว่าก็ใครจะคิดยังไงก็ให้เขาคิดไปครับ
อืม
มาครับขอถามอีกเรื่องนึงเหมือนประมาณว่าพี่เหมียวเขาได้เขียน
อ่ะ พี่เหมียวพี่เหมียว
เมียวเมียว
เออ
เหมียว
อ๋อเมียวเมียว
เหมียว เหมียวได้เขียนเออมันมีแบบพระเอกด้วยอ่ะคนก็เลยมองว่าเป็นเรา
เรากับเบลล่า
อ๋อผมเหรอครับ
เออกับเบลล่า
เอ่อจริงๆแล้วผมก็ถ่ายละครร่วมกับพี่พี่เหมียวอยู่นะครับผมก็ได้พูดคุยผมก็อยากรู้ว่าเอ้ยพี่พี่เหมียวจะได้เจออะไรมาเขาแต่เขาบอกว่าเขาก็
ใช่ค่ะ
ก็พูดรวมๆว่าไม่ได้ไม่ได้เจาะจงแล้วก็ ก็เข้าใจอะว่าว่าว่าเอ่อสมัยนี้มันก็อาจจะเจอแบบนี้บ้างครับผมก็ถ้ามีชื่อผมติดเข้าไป ก็ จะให้เหมียวเขาเขียนว่าอะไรนะ <laughs> โอ้โหก็ลืม
แบบว่ามาว่าพระเอกก็พอการเล่นโทรศัพท์ไม่สนใจเข้าคิวอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อผม
มาไม่ทำการบ้านมาอะไรประมาณเนี้ย
บทไม่อะไร
จะพูดยังไงดีล่ะ
แบบไม่ทำการบ้านอ่ะ
ถ้าบอกว่าไม่ใช่ผมมันก็ ใครจะเชื่อเนี่ย
เออ
อ้าว
อ่าไม่ไม่คือแบบ
จริง
ก็เขาก็พูดรวมๆไงครับผมซึ่งซึ่งส่วนตัวผมก็ผมก็ยังคุยกับพี่เขายังสนิทกันเหมือนเดิมไม่ได้
อืมแต่ส่วนตัวเราได้คุยกับพี่เขาแล้วเนาะ อือหือ
ก็คือไม่ได้มีแบบ
มีอะไรเลย
ไม่เคยทำแบบนั้น
ไม่ไม่ได้มีแบบเงียบเออ
ใช่แล้วก็แล้วก็แล้วก็แล้วของผมไม่ได้
เครียดไหม เครียดไหมหลังจากที่แบบ
มีออกตัวขอโทษก่อนไหมเอ่ยว่าแบบเอ้ยพี่เออ
ไม่ไม่เลยครับไม่เลยครับไม่เลยเพราะว่าเพราะว่าอยู่ในกองผมก็เห็นพี่เหมียวสนุกสนานแล้วผมก็สนุกสนานเวลาอยู่ในกองแล้วผมก็เต็มที่กับงานมากครับ
อือหือ อืม อือหือ
อือฮึ
ก็ยืนยันว่ามันอาจไม่ใช่เราเนาะแบบ
คนในกองต้องมีการปรับตัวอะไรใหม่ไหมครับ
ยืนยันว่าเราไม่ได้มีพฤติกรรมอย่างที่เหมียวว่า
เออ
ไม่ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ประมาณนั้นใช่ไหม
อืม
ก็ไม่จริง
แต่อาจจะอาจจะติดโทรศัพท์บ้างแต่ว่าไม่ได้ขนาดนั้นครับผมว่า
เออ
เดี๋ยวนี้เขาจะมีออกกฎเหล็กห้ามอะไรอย่างนี้เลยไหมคะหมากในกอง
เออก็น่าจะ ก็แล้วแต่กองนะครับผมว่ามันก็ สำหรับผมผมว่าผมทำ เต็มที่อยู่ในกองเออครับ
อืม ไม่ได้มาสายไม่ได้ไม่ได้
คือไม่
ไม่ไม่มีไม่มีครับ
อ่านบทเนาะเราทำกันบ้านเนาะโอเค
ครับ
เครียดไหมมีชื่อมีรายชื่อเราอยู่ใน
ค่ะ
โยงไม่สิ
นั้นที่เออโยงไปด้วย
ก็ตอนตอนแรกก็งงเหมือนกันแต่ว่าพอ พอพอพอได้คุยกับพี่เหมียวใช่ก็ก็
ได้คุยกับพี่เขาให้เขาแล้วอ่า
ก็สบายใจ
ผมก็ไม่ไม่มีอะไรครับ
อืม
อ่า